สวัสดีท่านผู้ฟังผู้ดูทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Command and Conquer Yuri's Revenge กันอีกครั้งหนึ่งนะ และในวันนี้เราอยู่กับคุณวินช์นะครับ เป็นอิรักสีฟ้านะ และทีมงานของเขานะครับ มิโอห้าเจ็ด อิรักสีม่วงนะ แล้วก็บนนี้ จี ที โอ โอนิซุกะนะครับ อิรักสีน้ำเงินนะ แล้วก็ทีมงานฝั่งขวา Rockman เอ็กซ์ โฟร์ นะ อิรักสีเขียว เลียววาโบตวงนะ อิรักสีเหลืองนะ อืม แล้วก็ตรงนี้ เอ่อ อะไรเนี่ย แรปเตอร์อเมริกาสีส้มนะ โอ้ จังหวะเมื่อกี้คือเอา จี ไอ มาตั้งป้อมดักหมาไม่ทันนะ หมามันก็เลยวิ่งเข้าไปได้นะ เกือบตายนะครับ เลือดก็สีแดงนะ มันจะตายไหม น่าจะรอดนะ โอเค แต่ว่าถ้าวิ่งมาตรงนี้เจอรถเก็บแร่ก็ ก็ตายนะ ลงเรดาร์ก่อนเลยนะครับ คุณแรปเตอร์ การลงเรดาร์ก่อนนี่ก็จะทำให้คุณ เอ่อ ใช้ Rocketeer ได้นะฮะ จริงๆจะลงก่อนหรือหลังมันก็ได้นะ เออ แต่ปกติถ้าหากว่าคนเล่นเป็นพันธมิตรแล้วสร้างเรดาร์หรือว่าสนามบินเนี่ย นั่นหมายความว่าเขาจะเล่น tech Rocketeer นะ แต่แล้วเขาก็สร้างโรงรถนะ เพราะมันเป็นสิ่งจำเป็นไง จะได้ปั๊มไอ้รถเก็บแร่ออกมาได้นะ อย่างรวดเร็ว แต่คนส่วนใหญ่นิยมเล่นโซเวียตนะ นิยมเล่นเล่นเล่น เล่นไม่ใช่เล่น โอ้แหลบ ผมจะรัวลิ้นทำไม เออ นั่นแหละ โซเวียตมันก็ มันเข้าใจง่ายนะ เหมาะสำหรับมือใหม่นี่ คนแค่สร้างไรโน่มาเยอะๆ แล้วก็สั่งไปโจมตีจบแค่นั้น แต่ว่าฝั่งพันธมิตรนี่อาจจะต้องแบบใช้ unit หลากหลายประเภทหน่อยนะฮะ อ่า ตอนนี้สีฟ้ายังไงครับ โอ้ย Desolator มีแมงมุม รถถังแล้วก็หมา อ่า ขณะเดียวกันสีส้มโปรยทหารลงจุดนี้ สีม่วงดึงรถเก็บแร่มายิงเดี๋ยวสีม่วงทำอะไรครับ คุณคิดอะไรอยู่เนี่ย ดึงรถเก็บแร่มายิงหมดเลยอย่างเงี้ย โอ้โห คุณเสียเวลาเก็บแร่นะครับเนี่ย คุณมิโอห้าเจ็ดเนี่ย ทำให้ economic ตัวเองช้านะ อ๋อ ข้างบนมีอีกสามคันก็ เออ จริงๆมีสามคันมันก็ ก็โอเคนะครับ แต่ว่าการดึงรถเก็บแร่ทั้งหมด มายิงทหารแค่แปดคนมัน มันไม่ใช่เรื่องที่ดีนะฮะ จริงๆ อะไรเนี่ย ลิง โอ้โห ลิงมาทุบรถ ก็ถือว่าเป็นตัวที่น่ารำคาญในแมปนี้นะฮะ ลิงเนี่ย มาแล้วครับ Rocketeer ของสีส้มนะฮะบินมายิงโรงเก็บแร่เออทุยไม่ใช่โรงไฟฟ้านะฮะ ตัดไฟก่อนเลยนะครับพึมเรียบร้อย แต่คงทำอะไรได้ไม่มากนะเพราะว่าเขามีโรงไฟฟ้านิวเคลียร์นะ น่าจะมาป่วนเฉยๆนะ ไม่ให้สีน้ำเงินสามารถต่อฐานลงมาข้างล่างได้นะครับโอเค ไอ ซี สีม่วงมาแล้ว ตอนนี้ฝั่งซ้ายมี ไอ ซี สองจุดแล้วนะครับก็คือของน้ำเงินและของม่วงนะฮะ แล้วฝั่งนี้ว่ายังไง Battle Lab ยังไม่มานะฮะนี่ Guardian จี ไอ ใช่ไหมใช่นะ โอเคสีเหลืองโรงรถสองที่ สีเขียวก็เช่นกันนะฮะ ตอนนี้เหลืองไหลเข้ามาที่ฐานสีน้ำเงินแล้วครับโอ้ยใส่อย่างมันเลยนะครับมีสีเขียวมาร่วมบวกด้วยนะฮะ ม่วงต้องขึ้นมาเคลียร์นะฮะ ทำให้เหลืองต้องออกนะครับอย่างนี้เหลืองออกไปสีม่วงไปตามน้ำเงินไม่มีอะไรคุ้มกันเขียวก็เข้าแทนสินะฮะ ลักษณะนี้ ยังไงครับบืมไปนะฮะโรงเก็บแร่ อีกนะครับผม อือหือ ยังไงครับโรงไฟฟ้านิวเคลียร์คลุมโล่นะครับโอ้โห ใครคลุมให้สีม่วงคลุมให้นะ เรียบร้อยครับสีน้ำเงินกดยอมแพ้ไปแล้วนะฮะไม่ไหวนะ คือถ้าโล่หมดเนี่ยยังไงก็ตายอยู่ดีนะครับกดยอมแพ้ไปซะยังจะดีกว่า ในขณะเดียวกัน Rocketeer ก็ ยิงโรงไฟฟ้าของสีฟ้าอยู่นะ จังหวะนี้สีเขียวยังไงครับมาแล้วฮะ ไอ ซี ของสีฟ้าพังไปแล้วนะก็ตรงนี้โรงเอ้ย ฐานใหญ่สีม่วงโอ้ยกดยอมแพ้เลยนะฮะสีม่วง มีโอห้าเจ็ดนะฮะแล้วก็สุดท้ายแล้วครับคุณวินสีฟ้าก็ได้กดยอมแพ้ไปเช่นกันนะฮะ ชัยชนะก็ได้ตกเป็นของคุณ Rockman เอ็กซ์ โฟร์ คุณแรปเตอร์แล้วก็เลียววาโบตวงนะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็พอแต่เพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะ